นี่ผมเล่นมานานแล้วนะครับ ไม่ขึ้นครับยังไงก็ไม่ขึ้น เอามาดูสิจะได้ตัวไหม ปวดแขนแล้วครับ ตัวแรกกระชากไปไหมขาด เอามาดูสิตัวนี้เป็นไง ไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้นนะ ยังไม่เห็นตัวนะครับ ปั๊มอยู่นานแล้วครับ ไม่ขึ้น โอ้ยปวดแขนปวดแขนปวดแขน ปวดแขนแล้วครับ อืม อืม โอ้ย สิบนาทีกว่าแล้วนะครับ ยังไม่เห็นตัวครับ กดอย่างเดียวครับกดกด ไม่ไหว โอ้ย อืมทุลักทุเลมาก อืม โอ้โหไปแล้วออกซ้ายไปแล้วครับ ไม่ยอมครับไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลย โอเคครับปั๊มป่าต่อแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานครับ <laughs> ถ้ามันยังอยู่นะครับ <laughs> อย่างยาวครับ น่าจะไซส์สองครับ นจันยาวๆเลยครับ หนึ่งชั่วโมงเต็มกับการเยอะครับปลาแม่น้ำ
หมายธรรมชาติไม่ใช่หมายวัดครับดู
โคตรแรง มีโล่แล้วครับข้างหลัง อีกตัวหนึ่งขาดครับ สาย ระเบิดเลยนะครับไหมระเบิด โอ้ยสุดยอดแจ๋ว โอเคครับได้แล้วหนึ่งชั่วโมงเต็มๆกับการเยอะตัวนี้ครับ สุดยอด